น่าจะประมาณนี้ คุ้นๆแต่มันไม่ไก่ตีลูกน้องก่อน บ้าบอ เฮ้ยคือแบบโคนอสเมื่อกี้คือโคนอสอะเจอแค่ลูคัสตัวเดียวอยู่เลยนะ เพราะแบบลูคัสแบบยิงเรื่อยๆอะสบายเลยแล้วแบบไล่เก็บลูกน้องน่าจะโอเค ต้องลดเกรดบอสไม่ต้องเล่น ไม่รู้ว่าไม่แล้วเอาใหม่เอาใหม่เราไม่รู้เมื่อกี้ ฮิว อุ้ย ตีเบาแท้ลิง เนี่ยมีบัฟโจมตีของนอนเย่แล้ว นอนเย่มารุโกะแล้ว เราจะรู้ได้ไงว่าฝั่งอีกฝั่งแต้มเท่าไหร่อันนี้ผมไม่รู้อ่ะ มันไม่ให้รู้ รู้ไปก็ทำอะไรไม่ได้มั้งใช่ปะ เพราะแบบมันก็ มีแค่3รอบอะที่แบบว่าที่เราจะตีได้อะรู้ไปมันก็น่าจะเท่านั้น ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ โอ้แรงจังวะลูกน้องมันเนี่ย ไปลดเกรดบอสมันนะไป ผ่านแบบ easy ชัวร์ๆเลยอย่างเงี้ย ลดเกรด ไปเรื่อยๆ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆ ไม่ตันด้วยเว้ย ลูคัสตัวเดียวเฟี้ยวเลยอย่างนี้ โอ้สวัสดีครับคุณชาเย็น หายไปไหนมา ขาย ID ไปแล้วฟาร์มไม่ไหวมี SMW อีก โอ้โห โหคุณชาเย็นรีบว่ะ ทำไมรีบทิ้งกันอย่างนี้อ่ะ แต่ยังแวะมาดูเรื่อยๆ อ๋อ โอ้เสียดายคุณชาเย็นน่าจะมาอยู่ด้วยกัน <laughs> ถ้าตีถ้วยทองชนะได้ 1,000 แต้มเสมอ500อ๋อ เออ ผมก็ตีนั่นแหละผมตีตัวด้านบนอ่ะไม่รู้ถ้วยทองว่ะตอนนั้นไม่ได้สังเกต มันฟาร์มรูน3เกมพร้อมกันไม่ไหว <laughs> วี โอ้โห เสียดายคุณชายเย็น คุณชายเย็นบอกว่า รอดจากขุมนรกแล้ว <laughs> ถ้าอยากจบไวให้คนตีถ้วยแล้วให้แต้ม ไวกว่าฝั่งตรงข้าม ให้ตีคนตีถ้วยให้ตี